นี่เป็นภาพของต้นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งจำนวนกว่า เก้าร้อย ต้น ที่คุณพ่อทรงเกียรติโสเพ่งชาวบ้านโนนแต้ตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้ทำการปลูกไว้รอบๆพื้นที่หน้าบ้านและสวนหลังบ้านซึ่งตอนนี้กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเริ่มให้ผลผลิตสามารถเก็บดอกไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง คุณพ่อทรงเกียรติโสเพ่งชาวบ้านโนนแต้ได้บอกว่าพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่ตนเองนำมาปลูกนั้นได้ไปสั่งซื้อต้นพันธุ์ทางอินเทอร์เน็ตในราคาต้นละ ยี่สิบ บาทจำนวน หนึ่งร้อย ต้นและในปีต่อมาได้สั่งซื้อหัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมาปลูกเพิ่มพร้อมกับทำการขยายพันธุ์จากต้นเดิมมาปลูกไว้รอบๆสวนหรือตามพื้นที่ว่างซึ่งการปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งด้วยหัวก็จะทำการปลูกลงไปในหลุมและปล่อยให้เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติพอเข้าสู่ฤดูฝนก็จะเริ่มออกดอกแรกขึ้นมาเรียกว่าดอกดินจากนั้นก็จะเริ่มแทงหน่อแทงใบขึ้นมาและก็ออกดอกให้เก็บได้อย่างต่อเนื่องประมาณเดือนกันยายนก็จะงดออกดอกและต้นก็จะแห้งเหี่ยวลงแต่หัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่อยู่ใต้ดินจะยังไม่ตายและก็จะออกดอกใหม่ในปีต่อไปเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนส่วนการปลูกและก็การบำรุงทางสวนก็ไม่ได้บำรุงอะไรเพียงแค่รดน้ำสม่ำเสมอในช่วงที่กำลังให้ดอกจากนั้นก็ปล่อยให้เจริญเติบโตเองตามธรรมชาติได้เลย คุณพ่อทรงเกียรติได้บอกต่อไปอีกว่าก่อนที่ตนเองจะนำกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมาปลูกนั้นตนเองได้ไปศึกษาทางอินเทอร์เน็ตและก็มีความสนใจจึงทดลองซื้อมาปลูกพร้อมกับทำการขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นผ่านมากว่าสองปีปรากฏว่ากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่ปลูกไว้ได้ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจและในอนาคตตนเองก็จะทำการขยายพื้นที่ปลูกให้มากยิ่งขึ้นพร้อมกับทำการเพาะเป็นต้นกล้ากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเพื่อที่จะจำหน่ายควบคู่กันไปกับการขายดอกขายหัวพันธุ์จะส่งผลให้ตนเองนั้นมีรายได้จากการปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งได้เป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะได้ต้นพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งหรือหัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนั้นก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ครับ
พื้นที่เรานี่ พื้นที่น้อยน้อยแต่ว่ามีการปลูกกระเจียวนี่ครับ กระเจียวพันธุ์ใดครับพ่อ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
อืม
ครับ โอ้ หลายปานใดครับที่ว่าเราปลูกอยู่ อยู่ภายในรอบ รอบบ้านเรานี่ ประมาณจักต้นครับ
อืม ประมาณ ประมาณ ได้เก้าร้อยกว่าต้น
เก้าร้อยกว่าต้น
เก้าร้อย
โอ้ ครับ พันธุ์ พันธุ์เรานี่ไปเอามาแต่ไสครับที่แรกแรกนี่
สั่ง สั่งซื้อทางเฟซ
อืม ครับ ปลูกง่ายบ่ครับ กระเจียวหวานนี่
โอ้ ปลูกง่ายเป็นปานใด <chuckles>
<chuckles> เอ้า ปลูกจั่งใดครับ ที่แรกแรกเฮ็ดจั่งใด
ฝนตก พอช่วงสงกรานต์ฝนตก ก็เริ่มปลูกเลย ขุด
ขุด
ขุดปลูกเลย เอา
ขุดปลูก คือคือซื้อมาทีแรกเป็นเป็น
ครับ ซื้อมาทีแรก เอ่อ
เป็นต้นบ่
ปีแรกซื้อเป็นต้นครับ ร้อยต้น
เป็นต้น
ร้อยต้นต้นละยี่สิบบาทก็สองพัน
ครับ ครับ
แต่ปีนี้ซื้อเป็นเหง้ามา
เป็นเหงาเป็น
กิโลกิโลละร้อยห้าสิบซื้อ
เป็นเหงาเป็นหัวมันนี่บ่
มาเป็นเหง้าเป็นหัว
อ๋อ แล้วเรามาขยายเอง
มาขยาย
ขยายนี่ต้อง ต้องไปเพาะก่อนบ่ รึจั่ง คือจั่งใด คือเอาลง
เอาลงปลูกเลย
ลงปลูกเลย เดี๋ยวเขาขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเขาขึ้นเอง
อ๋อ
พอฝนตกมาแหน่ก็เริ่มงอกก็ แล้วก็รดน้ำนำเลย
ครับ
มัน น้ำมันสะดวกสบายนะก็เลย
อืม ครับ
มันก็เลยงามไว
อืม ครับ ส่วน ส่วนใหญ่นี่มันสิเริ่มออกดอกเดือนใดพ้อ
เริ่มออก พอ พอมัน ไอ้ พอฝนตกมา พอมันแตกขึ้น มันสิเป็นดอกมาเลย ดอกดิน เขาเอิ้นว่าดอกดิน
ดอกดิน
แม่นครับดอกดิน
อ๋อ ดอกดินดอกแรก
ดอกแรกนะ
แล้วจั่งสิขึ้นมาเป็นใบเป็นหยัง
แล้วเราเก็บ เก็บดอกออกกินมันก็สิจั่งมาเป็นต้นขึ้นมาบัดนี้เป็นต้นขึ้นมา
อ๋อ ครับ
พอเป็นต้นประมาณเดือนพฤษภา มิถุนา ปลายเดือนมิถุนาก็เริ่มมีดอก
มีดอกอีก
หมู่ หมู่ที่ปลูกก่อนครับ แต่พวกนี้ปลูกเดือน
อ๋อครับ
เดือนมิถุนาแต่ที่ว่าเดือนหน้า
ครับ
ปลายเดือนหน้าก็สิเริ่มมีดอกแล้วครับ
อืม
มันสิเก็บฮอดประมาณเดือนกันยา ถึงเดือนกันยาก็เริ่มตายลง
กันยา ครับ
ตายลงปีหน้า
อ๋อบัดบัดนี้มัน เขาก็สิยุบลงไปแต่ว่าหัวก็บ่บ่เป็นหยัง
ยุบลงไป หัวอยู่ในหั้นล่ะแต่ปีหน้าบัดนี้ ฝนตกมาช่วงสงกรานต์ก็สิเริ่มขึ้นอีก หลังสงกรานต์ก็สิเริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นมาอีก อ๋อ
มันสิกอใหญ่ขึ้นบัด
ครับ
ขยายพันธุ์ไว
ครับ แล้ว แล้วเราสามารถเอา เอาไปขยายพันธุ์ได้อีก
ได้
ครับ ขยายพันธุ์นี่ก็คือทางหัวติ
ครับ ใส่หัว บัดนี้ใส่หัวแล้วมันจั่ง
ใช้หัว
มันจั่งง่าย
ครับ
มันจั่ง ราคามันจั่ง มันจั่งบ่แพง
ครับ
ถ้าซื้อเป็นต้นมานี่ โอ้ บ่ไหวสาหัสเลย
ครับ หลัง หลังจากว่าเราปลูกลงดินนี่ครับ ใช้เวลาโดนปานใดกว่าเขาสิเริ่มมีดอกให้
พอเราปลูกลงดิน ถ้ามันมีน้ำฝนตกมาเรื่อยเรื่อยมันก็เกิดเลย
เกิดเลยแม่นบ่
บ่ถึง บ่ถึงสิบ สี่สิบห้า บ่ บ่เกินสองอาทิตย์ก็เริ่ม เริ่มนั่นเลย แทงหน่อขึ้นมาเลย
เริ่มแทงหน่อขึ้น
แทง แทงดอกดอกดอก
อ๋อแทงดอก
ดอกดินขึ้นมาเลย
อ๋อ ครับ อืม อยู่ อยู่นี่พ่อปลูกไว้โดนปานใดล่ะ จักปีแล้วครับ
อันนี้เริ่มปลูกหว่าง หว่างเดือนมิถุนา วันที่หนึ่งมิถุนา
มิถุนาอ๋อ
เดือนที่แล้วนี่
ครับ เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วนี่
อ๋อ ได้ ได้ดอกได้หยังไปครับช่วงนี้
ได้ดอกจัก อั่น มันดอกดินขึ้นมาทีแรกนะ
อ๋อ
บัดนี้มันก็บ่ทันได้ดอก
ครับ
คิดว่าช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาก็ ก็สิมีดอกขึ้นมาแล้วบัด
ครับ
พอได้ดอกมันก็แตก แตก
แตกขึ้นมา
อ่าแตกหน่อขึ้นมา แทงขึ้นมา
อ๋อ ครับ ครับ ใน ในการบำรุงเขานี่ เรา ส่วนใหญ่เราใช้อิหยังพ่อ บำรุงเขานี่
บ่ได้บำรุงหยังจักอย่างเลย
ก็คือปล่อยไว้เลยติ
ปล่อยไปเลย เพราะว่าตามเห็นเขาเจ้าตัวอย่างใน
อ๋อ
เขาเจ้าลง YouTube ลงเฟซก็
ครับ
ก็เขาเจ้าว่าเอาพวกขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายน่ะไปใส่ปุ๋ยก็ได้แล้วแต่ผู้ใดสิ
แล้วแล้วแต่
นั่น แล้วแต่ผู้ใด
แต่แต่อยู่นี่มันก็ มันก็ดิน ดินดีอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
อ๋อ ครับผม
สามอย่าง
อ๋อ ปลูกทีเดียวแล้วเลยบ่ครับนี่
ปลูกทีเดียวก็สิแล้วเลย
ก็คือเก็บ เก็บ เก็บผลผลิตได้ทุกปี
เก็บเก็บ เก็บ เก็บไปสักประมาณสามสี่ปีบ่เกินสี่ปีดอกเขาเจ้ามันมันมันสิก่อใหญ่มันก็แยกขยายออก
ครับ ครับ ครับ
ขุดออกมาปลูกใหม่อีกบัด
อืมครับ
เห็นเขาเจ้าวางซั่นแล้วมันสิหน่อมันสิเหงามันสิขยับขึ้นมาสูงๆอะนะ
ครับ อ๋อ
มันสูงหลายมันก็มันดอกมันก็น้อยลงจั่งซี้นะ
ครับ เอาก่อนสิมาปลูกนี่ได้ไปศึกษาจากไสมาก่อนบ่รึจั่งใด
เบิ่งนำ YouTube YouTube นำเฟซนำอะไรต่างๆ
อ๋อใน ครับ อ๋อ ก็เลยสนใจก็เลยทดลองมาปลูก
อือลอง
ครับ ถือว่าได้ผลดีบ่พ่อ
ก็น่าสนใจอยู่
น่าสนใจอยู่เนาะ
ครับน่าสนใจใช่
ครับ นอกจากการขายดอกแล้วเราสามารถขายเป็นหยัง อย่างอื่นได้บ่
เหง้าหัวมันครับ
เหง้า
กิโลร้อยห้าสิบเขาเจ้าขายร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แล้วดอกเราขายจั่งใดบัด
ดอกขายดอกละสองบาท
ดอกละสองบาท
เจ็ดครับเจ็ดดอกสิบบาท
อืม ตอบรับดีบ่ครับ
บ่คู่กัน
บ่คือกัน
<laughs> เอาไปขายมื้อเช้าบ่คู่กันที่เก็บแต่ดังทางด้านหน้าน่ะน้อยก็มื้อ
อ๋อ ครับถ้าเป็นต้นพันธุ์ที่ว่าเราเพาะไว้จั่งซั้นล่ะครับ เรา เราขายจั่งใด
อันนั้นผมบ่ทันได้ขายกันผมว่าสิขยายอยู่
อ๋อสิ
ขยายออกไปมันปลูกอยู่ทาง
สิ สิขยายอยู่
ขยายไปเรื่อยๆมันบ่มันบ่ทันพอปลูกว่าซั่นไป
อ๋อ ครับอ๋อ
บ่ทันพอขาย
ก็คือ คือเรามี มีไว้ขยายนำ
มีมีไว้ขยายของของก่อนตอนนี้
ครับ หลัง หลังจากนั้นก็จั่งสิแบ่งแบ่งขายเป็นต้นพันธุ์เนาะ
จากนั้นก็แบ่งขาย ต้นพันธุ์
ครับ
ก็สิขายคือเขาเจ้าขายนั่นล่ะกิโลเอ่อต้นละยี่สิบบาท
ต้นละ ยี่สิบบาทเนาะ
ถ้ามาซื้ออยู่กับบ้านก็ต้นละสิบบาทเขาเจ้าขายกันจั่งซั้น
อ๋อ ครับ เอา เผื่อมีพี่น้องสนใจ ห่าเพิ่นอยากได้ อยากได้ต้นพันธุ์เรานี่
อือฮึ
หรืออยาก อยากเข้ามาเบิ่ง เข้ามาซื้อดอกกระเจียวเรานี่ครับพ่อ สามารถติดต่อได้ทางใด เอา
ก็ได้
เอาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านบ้านโนนแต้ครับโนนแต้ตำบลท่าสองคอน
บ้านโนนแต้ ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัด ครับ